แล้วมันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจแล้วฉันก็ไปทำอาชีพสุจริตแล้วฉันก็กำลังจะไปทำเรื่องครีมขายครีมหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะมาไล่ตามด่าฉัน แล้วมันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจแล้วฉันก็ไปทำอาชีพสุจริตแล้วฉันก็กำลังจะไปทำเรื่องครีมขายครีมหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะมาไล่ตามด่าฉันอีกไหมฉันไม่เข้าใจตรงนี้
โอ้สงสารนางอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะคือเกิดอะไรขึ้น คือ ฉันจะขยับอะไรฉันเป็นปุถุชน เหมือนกับพวกคุณมาแล้วอ่ะ
อืม
ฉันเข้าใจไหมแล้วฉันก็ไม่เคยเข้าไปพูดพล่ามเรื่องการเมืองฉันก็ไม่เคยจะไป บูลลี่ใครเลยฉันก็อยู่ของฉันฉันก็ลง IG Facebook รูปสวยๆของฉันไปจะไปขายห่อหมกวันนี้เชิญนะคะวันเสาร์หน้ามีไลฟ์สดเดี๋ยววันนี้เจอกันทุ่มหนึ่งนะคะดิฉันเอาเสื้อผ้าพี่ไข่มาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนนี้กำลังถ่ายโฆษณาอยู่นะคะจะออกเร็วๆนี้แล้วครีมของดิฉัน
ค่ะ
ฉันก็ทำเหมือนปุถุชนทั่วไปธรรมดา ฉันผิดอะไร แล้วมันผิดตรงไหน ไม่เข้าใจแล้วฉันก็ไปทำอาชีพสุจริตแล้วฉันก็กำลังจะไปทำเรื่องครีมขายครีมหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะมาไล่ตามด่าฉันอีกไหมฉันไม่เข้าใจตรงนี้
โอ้สงสารนางอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะคือเกิดอะไรขึ้น คือ ฉันจะขยับอะไรฉันเป็นปุถุชน เหมือนกับพวกคุณมาแล้วอ่ะ
อืม
ฉันเข้าใจไหมแล้วฉันก็ไม่เคยเข้าไปพูดพล่ามเรื่องการเมืองฉันก็ไม่เคยจะไป บูลลี่ใครเลยฉันก็อยู่ของฉันฉันก็ลง IG Facebook รูปสวยๆของฉันไปจะไปขายห่อหมกวันนี้เชิญนะคะวันเสาร์หน้ามีไลฟ์สดเดี๋ยววันนี้เจอกันทุ่มหนึ่งนะคะดิฉันเอาเสื้อผ้าพี่ไข่มาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ตอนนี้กำลังถ่ายโฆษณาอยู่นะคะจะออกเร็วๆนี้แล้วครีมของดิฉัน
ค่ะ
ฉันก็ทำเหมือนปุถุชนทั่วไปธรรมดา ฉันผิดอะไร